สวัสดีด้วยนะครับ เรามา คิดว่าเปิดกล้องแล้วมีอะไร สุ่มไง คิดว่าคนละแบบปือไม่ใช่อะเดินตาม เดี๋ยวกล้องมันบังกล้องมันบัง เอาไว้ตรงนี้ เราจะมาสุ่มนะครับทุกคน นี่มีขาตั้งหลายอันเดี๋ยวเอากล้องไว้ตรงนี้ นี่ เหลือแค่เสียนี้ ไม่ใช่ดิ5 อัน แต่นี้ผมคิดว่ามันไม่ดีนะแต่ก็อยากซื้อ ปะตะปิงแต่เอากล้องไว้ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ย มา เริ่มเลย เบิ่งให้หน่อยเด้อทุกคน เขาได้อาชีพแล้ววะ มา ลูกกิ้งสูงโอเคเราจะใช้อาชีพลูกกิ้งสูง ที่จริงอยากได้คาร์บอยนะ โอเค ปิดกล่องได้ แล้วก็ตัดเราเริ่มมาจากความรวย เธองดงามอย่างมากมายงดงามอย่างมากมาย
ฉันรู้เลยเนี่ยว่าไอ้ป้อมปืนสามารถหันมาดูหน้าตัวเองได้ด้วย
นี่ เดี๋ยวเราลดเสียงให้ทุกคน ปิ้วปิ้ว
หน้านี่กวนมากเลยอ่ะ
โอเคทุกคนแล้วเราก็จะไปซื้อของ เธองดงามอย่างมากมาย เราจะมาซื้อเอ้ยเนี่ย ของดี เธองดงามอย่างมากมาย งามอย่างมากมายใจ ลอย โอเค แล้วก็ อะไรซื้ออะไรต่อดี เดี๋ยวเก็บฐานไป เธองดงามอย่างมากมายเธองด เราจะบุกหมู่บ้านใหญ่ ขอเสริญสักอันสองอัน วันนี้ เอ็กน้ำมูไม่มานะครับเพราะจะขึ้นม.1 แล้ว ทุกคนเปิดวันที่เท่าไหร่ ลืมไปว่าเราคอมเมนต์ไม่ได้ดีกว่า ผมเปิดวันที่13
ไปอ้อมตั้งนานแล้วนะ
เปิดอ้าวดูตัง ไม่ได้เบิ่งเด้อทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปเจอบ้านเลยแล้วกัน เธองดงามอย่างมากมาก อีโคสกิ อยากให้ทำบูล็อกไหม ถ้าทำบูล็อกกดไลค์มา ตอนแรกว่าจะแวะบ้านหลังนั้นนะแต่ดูนั่นสิ มันมีโจรแหม อ้าว อ้าวน้ำมันหมด อ้าว ทุกคนลืมถ่ายวะ <laughs> ก็ว่าอยู่ลืมไปเลยวะ ดูซี่สิเราเพิ่งมาได้10,000เอง เดี๋ยวไปเจอหมู่บ้านกันแต่ไม่บุกหมู่บ้านใหญ่มากนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นมีอะไรสักอย่างแต่เอานี่ออกกันโอเค ขอ เอาไว้บนแบบนี้แล้วกัน มีบ้านโอเคบ้านหมอ เราเป็นลูกกิ้งสูงแล้วมันดีไงทุกคน เดี๋ยวจากการซอมบี้โชว์เลยขั้นเดี๋ยว ไปขุด แร่ด้วยเดี๋ยวเราไปขุดแร่ด้วยนะ อันนี้ตีพอ ไอ้ของน้องกิน ยี่ฟ้าในหนีมีอย่างวะ มีแค่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่อันนี้หยิบได้ไหมไม่ได้ แล้วก็ไอ้นี่ เบิ่งก่อน โอเค คล้ายกับคนสอง ดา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  อุ้ย ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวนี้ เอามาแทนไปอ่ะ คนที่ไรเอามาแทน อะไรอะ โมโลทอฟ โอเค คนทำไร แล้วเธอก็จากออกไป จากออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มที่ฉันเสียใจแล้วก็อะไรบ้าง เราจะมาจบเกมภายในนี้ ภายในเวลานี้นะ แล้วเราก็จะไปจอดตรงจุดแรกด้วย เออ ฝนยังตกอยู่ เชื่อหรือไม่ มันตกตั้งแต่ 9 โมง ปัจจุบันตอนนี้เพิ่ง 2 โมง มันตกหรือว่ามันหนาว โอเคนะ เออ ใช่ โอเคนะ เอา เสร็จเลย ไม่ ไม่ได้ได้อยู่แล้วอ่ะ โอ้ ทุกคน บายอ่ะ เสียใจอ่ะ อยู่ดีๆ ผมแค่อยากไปดูว่าคืออะไร เอ้ย โอเคทุกคน จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ เออ คลิปสั้นเนาะ